นี่คือ ซี ดี ศูนย์ ห้า Shadow Warrior เจ้าตะขาบยักษ์สุดอลังการ มันจะดีขนาดไหนนั้นไปชมรีวิวกันเลย
TOY TSU.
ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับพบกับผมนะครับช่องทอยสื่อวันนี้นะครับผมมีโมเดลมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้คือ ซี ดี ศูนย์ ห้า Shadow Warrior นะครับตัวนี้ก็เป็นงานโมจีนของค่ายช้างเด๋าซึ่งก็อยู่ในลายรหัส ซี ดี นะครับตัวนี้ก็เป็น ซี ดี ศูนย์ ห้า เป็นในตัวของเจ้าตะขาบยักษ์ก็ตัวนี้ก็เป็นโมเหล็กซึ่งก็มีโครงเป็นเหล็กอะนะครับโครงในเป็นเหล็กกล่องเนี่ยผมบอกเลยว่าใหญ่มากแล้วก็ artwork หน้ากล่องเนี่ยก็ทำมาได้สวยงามเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับไป อ่ะอันนี้ก็เป็นคู่มือคู่มือก็เป็นรูปเดียวกับหน้ากล่องนะครับข้างหลังก็มีบอกรายละเอียดนะครับจุดขยับแล้วก็วิธีการใส่ตัวตะขาบโอเคเดี๋ยวไปดูของในกล่องกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของชั้นแรกนะครับชั้นแรกเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวหุ่นนะครับนี่ก็มีตัวหุ่นมาให้นะครับแล้วก็มีฐานมาให้อีกนะครับแล้วก็มีตัวตะขาบนะครับ ในส่วนของชั้นนี้นะครับชั้นนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับก็มีพวกตัวตะขาบนะครับแล้วก็มีพวกมือมาให้เปลี่ยนอะไรพวกนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันก่อนนะครับไป สำหรับเรื่องของการดีไซน์ของหุ่นตัวนี้นะครับการดีไซน์เนี่ยนะครับมันก็เหมือนจะดีไซน์มาจากชุดเกราะซามูไรของญี่ปุ่นโบราณนะครับซึ่งดูจากพวกเกราะตรงไหล่เนี่ยแล้วก็เกราะตรงขาหรือว่าจะเป็นเกราะตรงกระโปรงเนี่ยนะครับมันจะเป็นเป็นชั้นๆนะครับคล้ายๆกับเกราะของนักรบซามูไรโดยเฉพาะส่วนของขาเนี่ยนะครับขาเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเกราะมันหนามากนะครับตรงขาเนี่ยแล้วก็ตรงหัวไหล่เนี่ยนะครับเกราะมันก็ใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันเลยดูล่ำๆนะครับดูแบบว่าตันๆนะมันดูเหมือนตัวใหญ่อะเพราะว่าเกราะมันใหญ่นะตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของรายละเอียดนะครับรายละเอียดเนี่ยตัวนี้เขาก็ทำได้ตามมาตรฐานของของเขาเลยนะครับก็คือรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับมีส่วนแหลมส่วนที่เป็นหนามนะครับแล้วก็มีเดินร่องเดินลายแล้วก็ ส่วนเว้าส่วนแหลมเนี่ยเขาก็ทำได้โอเคเลยนะครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างจะ drop ลงมาจากเจ้าตัวเสือขาวตัวที่แล้วนะครับเจ้าตัวของ CD-05 อ่ะแต่ถามว่าเขาทำมาดีไหมเขาทำมาดีนะครับแล้วก็เรื่องของสีสันนะครับสีตัวเนี้ยนะครับสีตามตัวเนี่ยเขาลงสีน้ำตาลเข้มแล้วก็น้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็ตัดด้วยคลิปสีทองมันก็ดูสวยงามดีสีเนี่ยเขาลงมาเนียนลงมาเนียนใช้ได้เลยไม่มีเลอะไม่มีเปรอะเลยนะนะครับลงสีมาชัดเจนทุก ทุกเส้นเลยนะครับถือว่าทำดีนะตรงสีเนี่ยในเรื่องของวัสดุชิ้นงานนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นโมเหล็กนะครับฉะนั้นเนี่ยข้อต่อทุกทุกข้อต่อนะครับมันเป็นเหล็กส่วนพวกเกราะชุดเกราะด้านนอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเป็นพลาสติกที่แข็งๆอ่ะแล้วก็ที่หัวของตัวหุ่นเนี่ยก็เปิดไฟได้นะครับนี่เขาให้ที่ครับนี่มันเป็นที่เปิดไฟนะครับมันเป็นแม่เหล็กนะแล้วก็จี้ไปที่หัวนี่ครับหลังหัวเนี่ย อ่ะนี่นะครับเห็นไหมเปิดแล้วจะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับที่ดวงตานะจี้ไปอีกครั้งหนึ่งมันจะปิดนะครับ อ่าเห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแป๊บหน้านี่เปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดไฟในที่มืดให้ดูนะครับแป๊บหน้านี่ไฟเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีมาก็ดีนะครับเอาไว้เปิดไฟเล่นนะ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรัมนะครับอ่ะยี่สิบสามแล้วอันนี้เนี่ยผมชั่งตัวหุ่นนะครับแล้วก็ตัวตะขาบแล้วก็ฐานด้วยนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กรัมนะครับหรือ สองจุดห้า กิโลนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรหนักแล้วก็ส่วนสูงของตัวหุ่นเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับเริ่มจากหัวก่อนนะหัวเขาก็เงยขึ้นได้นะครับก้มลงได้อย่างนี้นะครับเงยขึ้นก้มลงได้นะหันซ้ายหันขวาได้นะนี่นะครับประมาณนี้ โอเคมาดูหัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็เปิดได้อย่างนี้นี่แล้วก็ตรงสะบักเนี่ยก็ผลักมาด้านหน้าได้นะครับได้นิดหน่อยนะเนี่ยดูผมจะให้ดูนะได้นิดหน่อยนะครับนี่ แขนนี่ก็ยกขึ้นไปอย่างนี้ได้นะครับนี่หมุนได้รอบเลยนะ ยกไปด้านข้าง สูงอยู่นะนะครับยกแขนยกแขนได้สูงอยู่ข้อต่อตรงนี้หมุนได้นะ นี่หมุนได้นะครับ ข้อพับนี่พับได้นะพับได้อย่างนี้ นี่มันเป็นสองจังหวะนะพับได้เยอะมากๆข้อมือนี่หมุนได้นะครับ นี่หมุนได้นะ ตรงเกราะมือนี่ขยับได้นะครับนี่ขยับขึ้นลงได้ มาดูลำตัวนะครับลำตัวก็เอ็นมาด้านหน้า นี่ ได้ประมาณนี้นะครับเอ็นไปด้านหลัง นี่ประมาณนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวา นี่ประมาณนี้นะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับบิดซ้ายบิดขวาได้นะ นี่ มาดูในส่วนของกระโปรงนะครับยกได้นะนี่ยกได้ไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับยกมาอย่างนี้ได้นะ ยกมาอย่างนี้ได้นะครับนี่มันเป็นข้อต่อข้างหลังมันเป็นเดือยอยู่นะ พับอย่างนี้ได้นะครับนี่กระโปรงด้านข้างนี่ก็ขยับขึ้นลงได้นะครับนี่ขึ้นลงได้อย่างนี้นะบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับนี่หมุนได้อย่างนี้นะโอเคนี่เปิดได้อย่างนี้นะครับ กระโปรงด้านหลังก็ยกขึ้นได้อย่างนี้นะครับนี่อันนี้ก็ยกได้เหมือนกันนะ มาดูขากันบ้างนะครับมาขาก็เดี๋ยวผมจะยกมาด้านหน้าให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ ยกมาด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าจะติดแล้วนะติดกระโปรงด้านหน้านะครับ ขานี้มันก็ยกไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะมันมันติดกระโปรงนะข้อพับข้อพับมันแน่นทุกตัวเลยไหมงานจีนอ่ะ ประมาณนี้นะครับที่พับได้นะ ต้นขานี่หมุนได้นะครับหมุนได้นะเนี่ยหมุนได้นะข้อเท้านี่ก็งอได้นะครับนี่งอได้พับได้อย่างนี้นะครับอ่ะเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนี่เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะ ประมาณนี้เลย ขายกไปด้านข้างนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับนี่ส่วนของขาด้านขวาเนี่ยนะครับมันแอบหลวมอยู่นะมันยกขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันน่าจะหลวมนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคือความจริงมันก็ไม่หลวมหรอกครับแต่ว่าไอ้ขาด้านล่างเนี่ยนะครับมันน้ำหนักมันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยยกขาอย่างเงี้ยก็ไม่อยู่นะครับเพราะน้ำหนักข้างล่างนี่มันเยอะนะครับก็สำหรับในเรื่องของจุดขยับนะครับตัวนี้ก็ทำได้โอเคนะครับสามารถจัดท่าได้อาจจะไม่ถึงขั้นกับหวือหวาแบบว่าโอ้โหออก action ได้เต็มที่ยกขาแหกขาอะไรได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จัดท่าได้แล้วนะครับตัวนี้มีแค่จุดเดียวที่มันหลวมคือตรงต้นขาด้านขวานะครับที่มันหลวมมานะครับนอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับหายห่วง เดี๋ยวเรามาดู พาทเสริมกันบ้างนะครับเริ่มด้วยชิ้นแรกนี่เลยครับตะขาบนะครับแม่เจ้าตะขาบตัวเบ้อเอฟเลยครับโคตรยาวคือตะขาบเนี่ยนะครับผมวัดแล้วมันยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับหรือเมตรหนึ่งกับอีกสามสิบห้าเซนยาวมากอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะซูมบอกให้ดูนะ นี่นะครับอันนี้เป็นโต๊ะที่ผมรีวิวอยู่นะครับเห็นไหม มันยาวกว่าโต๊ะที่ผมรีวิวอีกนะครับโอ้ยไม่รู้จะยาวไปไหนนะครับถึงตัวเขาจะยาวนะครับแต่ว่าการขยับเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคเลยครับเพราะว่าทุกข้อต่อนะครับเนี่ยทุกข้อป้องนะครับเนี่ยทุกข้อป้องเลยนะเขาสามารถขยับได้เลยนะครับเนี่ยงอได้นะครับเห็นไหมงอได้อย่างนี้เลยนะนี่นี่งอได้อย่างนี้เลยนะนะครับบิดซ้ายบิดขวาได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเอียงไปทางซ้ายไปทางขวาได้นะครับเห็นไหมมันดีมากนะครับเวลาขยับเนี่ยเรารู้สึกว่าเราลื่นมือมากนะครับนี่ตรงเขี้ยวก็ขยับได้เหมือนกันนะครับนี่ขยับได้นะแล้วก็ในส่วนของขาตะขาบนี่นะครับเนี่ยเขาสามารถพับได้นะเนี่ยพับได้เลยนะครับ เนี่ยข้อต่อมันมีข้อต่ออยู่นะครับเนี่ยพับได้อย่างนี้เลยนะ ทำดีมากนะครับตรงตะขาบเนี่ยนะครับดูแล้วก็มันก็ขนลุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีตะขาบตัวเบ้อเร่ออยู่ในห้องแถมแถมสีเขานะครับสีเขายังสวยด้วยนะเป็นขาสีแดงนะครับแล้วก็ลำตัวเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้วก็คลิปทองนะแล้วก็ตัวตะขาบนะครับตัวตะขาบเนี่ยนะครับวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับก็น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเบากว่าเหล็กเยอะเลยนะครับแล้วก็หัวตะขาบสองหัวนี้นะครับเนี่ยสองหัวเนี้ยนะครับมันสามารถเอามาใส่ด้านหลังตัวหุ่นได้นะครับเราใส่ไปตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับนี่ผมเอาหัวตะขาบเนี่ยมาใส่ด้านหลังแล้วนะครับออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้บอกเลยว่ายิ่งทีมันยิ่งอลังการหุ่นเนี่ยมันดูตัวใหญ่จริงๆนะครับมันดูบึกๆอ่ะยิ่งมีตะขาบสองตัวด้านหลังแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งดูอลังการงานสร้างเข้าไปเลยนะครับ เอ่อส่วนอันนี้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของเกราะไหล่ของตัวหุ่นนะครับที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เอ่อใส่ให้ดูนะอ่านี่ครับนี่ใส่เกราะไหล่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหสวยมากๆนะครับเวลาใส่เกราะไหล่แล้วเนี่ยเอ่อในส่วนของเกราะไหล่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันสามารถขยับได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทุกข้อป้องเนี่ยมันขยับได้นะเนี่ยเราก็ยกขึ้นได้อย่างนี้นะครับงอได้นะครับเนี่ยงอลงมาได้อย่างนี้นะครับเนี่ยขาตะขาบนี่ก็ขยับได้นะเนี่ยเห็นไหมชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเจ็ตแพ็คด้านหลังนะครับเอาไว้ติดกับด้านหลังนะนี่นะครับเราก็สามารถติดได้เลยนะอ่าออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนขาตะขาบอ่ะมันติดได้สองแบบนะครับอันนี้แบบแรกนะแบบที่สองเนี่ยเขาให้อันนี้มาด้วยนะครับเนี่ยเป็นเหมือนหางตะขาบนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะแล้วเราก็ติดเข้าไปอย่างนี้ เป็นลักษณะคล้ายๆกับหางตะขาบนะครับโผล่มาจากหลังนะเพิ่มความอลังการเข้าไปอีกนะครับแล้วเขาก็มีดาบมาให้สองเล่มนะครับแบบสั้นกับแบบยาวข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าพอชักดาบออกมาแล้วเนี่ยสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูอันยาวก่อนนะครับ นี่โหดาบเนี่ยสวยมากนะครับดูดิเงาแวบเลยเป็นดาบคาตานะนะครับวัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวหุ่นเนี่ยถือได้สบายนะครับ อันสั้นก็เหมือนกันนะครับอันสั้นก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับนี่ นี่ข้างในมันก็สวยดีนะครับเป็นลวดลายของคมดาบนะสวยมาก แล้วเขาก็มีมือมาให้เปลี่ยนหลายคู่เลยนะครับ มีทั้งมือแบบว่ากางนิ้วออกนะครับมือแบบถืออาวุธอันนี้มือน่าจะถือปอกดาบนะ นี่ครับนี่ตอนเอาดาบคาตานะมาถือแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันก็จะเท่อย่างนี้เลยมือก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับมือเปลี่ยนง่ายนะมันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับในส่วนของมือนะเปลี่ยนง่ายครับแล้วเขาก็มีอาวุธมาให้อีกสองชิ้นนะครับอันนี้มันก็เป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือนทวนทวนสั้นๆนะนะครับมีปลายแหลมสองด้านนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนคู่ในนะครับเป็นมีดสั้นนะเนี่ยแล้วก็ตรงด้ามจับเนี่ยเป็นเหล็กนะครับสองอันเลยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นเหล็กนะครับอ่าแล้วก็อาวุธชิ้นนี้นะครับมันสามารถรวมกันเป็นดาวกระจายได้นะครับเดี๋ยวผมรวมให้ดูนะ นี่ครับนี่นี่นี่ออกมาเป็นดาวกระจายเลยนะครับเวลารวมแล้วเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับเนี่ยตรงกลางเป็นเหล็กนะเท่มากนะครับดูดิสวยมาก เวลาดาวกระจายมาติดนะครับเราต้องเอ่อแงะตรงนี้ออกมาก่อนครับเนี่ยเนี่ยชิ้นส่วนตรงนี้นะครับแงะออกมา อ่ะนี่แล้วเขาจะให้ชิ้นส่วนอย่างนี้มานะนี่เราก็ใส่เข้าไปนะ แป๊บแล้วเราก็เอาดาวกระจายเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ ออกมาก็ได้ลักษณะนี้เลยนะครับนี่ดาวกระจายติดที่แขนก็สวยดีนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาก็เป็นฐานนะครับนี่บอกเลยว่าฐานเนี่ยเขาทำมาสวยมากๆตรงพื้นเนี่ยมันเป็นสีทองนะครับแล้วก็เป็นทองที่แบบว่าเหมือนจะถลอกง่ายด้วยต้องระวังด้วยนะขอบขอบของฐานเนี่ยมันก็มีลวดลายของหนามด้วยนะครับเนี่ยแหลมเลยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะมันแหลมมากประมาณนี้เลยนะรายละเอียดฐานนะครับฐานเนี่ยหนักด้วยนะครับบอกเลยว่าหนักนะฐานทำสวยมากนะครับ แล้วอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นไม้เอาไว้ค้ำหุ่นนะครับอย่าเรียกไม้เลยเรียกว่าท่อนเหล็กดีกว่านะครับเพราะมันเหล็กหนาๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยหนามากนะครับส่วนอันนี้ก็ไว้ใช้ค้ำตะขาบอันนี้ไว้ค้ำหุ่นนะพอใส่ตัวหุ่นใส่ตะขาบพร้อมกับฐานแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอลังการไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปไหนนะครับใหญ่มากผมบอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่มากๆมันกินเนื้อที่มากๆผมบอกเลยนะเตรียมชั้นไว้เลยทั้งชั้นหนึ่งมันกินที่อ่ะนะครับตัวนี้มันกินที่ก็นั่นแหละนะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับอลังการสุดๆแล้วก็ที่เท้าตัวหุ่นนี่นะครับมันเป็นแม่เหล็กนะนะครับเวลายืนกระฐานเนี่ยมันก็จะยืนอยู่เลยนะครับ ก็สำหรับเรื่องของข้อดีข้อเสียของตัวนี้นะครับข้อดีนะครับตัวนี้คือมันอลังการครับตัวใหญ่ของแถมเยอะนะครับโดยเฉพาะตะขาบตัวใหญ่มากแล้วก็สวยด้วยอันนี้คือข้อดีนะส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็มีในเรื่องของเอ่อพวกจุดขยับนะครับบางทีเนี่ยเอ่อตรงแขนข้างซ้ายเนี่ยบางทีเนี่ยมันค่อนข้างจะหลวมเวลายกเราเนี่ยมันค่อนข้างจะหลวมนะครับแล้วก็ต้นขาด้านขวามันก็หลวมๆแล้วก็เวลาจัดท่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะจัดยากนะครับเพราะว่ามันรกรุงรังอะนะครับไหนจะตะขาบไหนจะตัวหุ่นอีกนะครับกว่าจะจัดท่าได้แต่ละท่าเนี่ยลำบากเหมือนกันข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้ตัวนี้นะครับใครชอบแบบว่าความอลังการนะครับของแถมเยอะแล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยบึกบึนแน่นๆเนี่ยเท่ๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตั้งโชว์ในตู้เนี่ยสวยแน่นอนก็ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะผมตัวนี้ผมได้มาประมาณ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะครับใครสนใจก็ลองหาซื้อกันดูนะครับบอกเลยว่าคุ้มราคาจริงๆครับตัวนี้มันอลังการ นะครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ